พบเครื่องพิมพ์ สาม มิติสุดล้ำ สร้างบ้านได้ใน แปดสิบ ชั่วโมง การนำเครื่องพิมพ์ สาม มิติมาสร้างบ้านนั้น แม้จะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ก็ยังคงทึ่งในกระบวนการสร้างอยู่เสมอ เพราะนอกจากจะช่วยลดทั้งเวลาสร้างและต้นทุนแล้ว ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย ล่าสุดทางมหาวิทยาลัยเมนแห่งสหรัฐได้เปิดตัวเครื่องพิมพ์ สาม มิติรุ่นใหม่ เผยมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยพิมพ์วัตถุขนาดใหญ่ได้ยาวถึง ยี่สิบเก้า เมตร ทั้งยังพิมพ์ด้วยความเร็วถึง ห้าร้อย ปอนด์ต่อชั่วโมง หลังเคยเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ทางมหาวิทยาลัยได้ทุบสถิติอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว Factory of the Future หรือ เอฟ โอ เอฟ หนึ่งจุดศูนย์ เครื่องพิมพ์ สาม มิติแบบโพลิเมอร์รุ่นใหม่ สามารถรองรับงานพิมพ์ในอุตสาหกรรมต่างๆได้หลากหลาย ตั้งแต่บ้าน สะพาน เรือ ไปจนถึงยานพาหนะทางการทหารกันเลย หากเป็นเครื่องพิมพ์แบบทั่วไป ก็อาจใช้เวลาในการสร้างบังกะโลชั้นเดียวกว่า สองถึงสาม เดือน แต่สำหรับเจ้า เอฟ โอ เอฟ หนึ่งจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สี่ วัน ทั้งนี้ในปี สองพันสามสิบ ทางรัฐเมนในสหรัฐก็มีแผนก่อสร้างบ้านราคาประหยัดถึง แปดหมื่น หลัง ซึ่งเมื่อคำนวณเวลาแล้วก็เท่ากับว่าตัวบ้านอาจใช้เวลาสร้างเพียง แปดสิบ ชั่วโมงต่อหลังเท่านั้นครับ ท้ายนี้ทางผู้ในโครงการก็ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าอาจมีเครื่องพิมพ์ สาม มิติรุ่นใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ได้ในอนาคต